จัง นะฮะวันนั้นก็ไปตื่นเต้นมากนะฮะกับทุกคนที่ ด่าดอกเดียว ใคร ใครตามมา หวดหน้าเขาให้ ใครตามมาข้างหลังใครตามมาข้างหลัง หวดหน้าเขาให้
หลังจากกด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ
โอ้โหสถิติกูนี่เหี้ยมาก วินสี่ร้อยยี่สิบห้า
<laughs> แพ้เยอะ
มาครับปืนพกครับ first person ด้วย
ทำไมผมไม่ใช่อ่ะ เวื้อ
ดาบดาบ ดาวเอาเหรอปรับได้นี่หว่าเออ
โรงเรียนฮอตวอร์ด
อ้าววิ่งไปแวบๆวิ่งไปแวบๆวิ่งไปแวบๆเขาเห็นนะ เอ้ยเอ้ยตามตูดหลังเขา ดาบดาบ
เอื้อ
อุ้ยอุ้ยนี่ไงตีเข้าหน้าให้ อุ้ยอุ้ยข้างหลังข้างหลังเขาโดนตุ๋ยเขาโดนตุ๋ย นี่ไงระเบิดไปกินระเบิดไปกิน <laughs> ปืนหมดเหี้ย
อืม
เก็บปืนไหนวะ ดาบดาบ
เอื้อโดนลุม
เข้าหัวเข้าหัว
โอ้โห
ดาบดาบกระเด็นไปดิกระเด็นไปดิ อะไรอะไรเอาปืนตีหน้าปืนตีหน้า <laughs> อะไรอะไรปืนตีเอาปืนตีหน้าโอ้ยกระโดนยิงโอ้ยซอยไก่เน่ ซอยไก่เน่ โอ้ยยังไม่ตายเลยนะเนี่ยอยากได้สไนอ่ะอยากได้สไนอ่ะ เข้าหัวเข้าหัว เอ๊ะใครอยู่ข้างล่างนะ เอ๊ะ โอ้ยระเบิด เออ เขาอ้อมมาหลังบ้านแหละ เขาอ้อมมาหลัง <laughs> เข้าหัวเลยทันที เฮ้ยมีคนอยู่ข้างบนน่ะมีคนอยู่ข้างบนน่ะ ใครเก็บใครได้นะ เขาอุ๊ยระเบิดไป ชิบหายปลาใส่ตัวเองอ้า อ้าว ในปืนนี้ก็แจ่มสิ ดาวดาวอุ้ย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 ปืนตีหน้าปืนตีหน้า อืมเขาหน้าให้เขาหน้าให้ มาแล้วอุ้ย ปืน ปืนปืนตีหน้าอุ้ยโอ้ยโดนตีหัว <laughs> มุมมองที่หนึ่งแล้วดูเหมือนเคาน์เตอร์เลยเหรอ เขาเห็นนะเขาเห็นนะเขาเห็นนะ เบสไปไหนเบส วิ เก็บน้องคุณแม่เหรอ เก็บน้องคุณแม่เก็บน้องคุณแม่เหรอ โอ้ย อุ๊ย อืมแลกแลก อุ้ย เข้าหัวไม่ตาย เข้าหัวไม่ตายเสย เข้าหัวเข้าหัว โอ้ย ดับเลยพี่เนโคตรโหด เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเขาเห็นอยู่นะใครใครออกไปข้างนอกใครออกไปข้างนอกขี้โกงเหรอ ขี้โกงเหรอขี้โกงเหรอ เราไม่ทันรู้สึกตัวเลย เราไม่ทันได้รู้สึกตัวเลยเราเห็นแล้วนะ อุ้ยเข้าไปตีหน้าไม่ทัน โอ้ยทำไมไม่กดตีหน้าวะกดแล้วไอชิบหาย อยากเห็นคุณแม่ถึงหนึ่งล้านจัง นะฮะวันนี้ก็ไปตื่นเต้นมากนะฮะกับทุกคนที่ ด่าดอกเดียว ใคร ใครตามมา หวดหน้าเขาให้ ใครตามมาข้างหลังใครตามมาข้างหลัง หวดหน้าเขาให้ แอนตาซินแจกแตกแอนตาซินแจกหนึ่งร้อย โอ้ยเขาเปลี่ยนปืนอยู่ โอ้โห โดนข้างหลัง ใครปาระเบิดรัวๆ ทำไมปาระเบิดรัวๆล่ะ มันอยู่ในฟ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดาวดาว โอ้ยโอ้ย <laughs> วิ่งเข้ามาก็ถึงกับล่วงโอ้ยโอ้ย เอาแล้วเราอีกสามคิวเท่านั้นเราอีกสามคิวเท่านั้นคอมรุ่นอะไรดูสเปคได้ที่ด้านล่างเลยครับ นะฮะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับสเปค อะไรโอ้ยมันลงมาซ้ำกูอะ อะไรอุ้ยทำไมดูดิง้างมือแล้วอะแม่งช้ากว่า อืม อืมหวดเขาให้สองตัวหวดเขาให้อืมหมันเขี้ยวจริงเลย ใครเกิดตรงนั้นน่ะ หวดเขาให้เอาคืนเอาคืนเย่ชนะ
หลังจากกด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ
<laughs> ใจเย็นก็ได้ ใจเย็น พี่ใจร้อนเหรอ เล่นด้วยนะครับมาเลยครับน้องทิว โหมันว่ะเออไม่เอาไม่พูดไม่เอาไม่พูด <laughs> อันนี้มันอันนี้มัน